ป๊าป๊า
เฮ้ยน้อยหนังไปคาบอะไรมา โอ้ย
จระเข้น้อยหนังจะกินจระเข้น้อยหนังขอเธอนะขอร้องเลย
เดี๋ยวนะนี่มันของเล่นน้องเลมีให้ไม่ได้
ไม่สนใจแล้วอยากกินอยากกินโอ้ยอยากกินมากเลย
ไม่ได้ป้าขอนะน้อยหนังอันนี้
อยากโดนสวบบ่งำเริ่มจากหางก่อนแล้วก็ค่อยๆแทะขึ้นไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่ยอมปล่อยจริงๆใช่ไหมน้อยหนังงั้นเจอขนมแท่งน้องหมาเพื่อสุขภาพจากเนื้อจระเข้ฉีกซองไปเลย
นี่ เนื้อจระเข้ของจริงเลยเหรอ
ของจริงเลยน้อยหนัง
อยากกินอยากกินอยากกิน
มีเนื้อจระเข้ผักโขมฟักทองรวมไว้ใน VitaMeaty ตัวนี้เลยเป็นขนมเพื่อสุขภาพเนื้อเน้นๆวิตามินเต็มแท่งเลยนะอร่อยแถมได้ประโยชน์เพราะเป็นขนมเพื่อสุขภาพมี
เฮ้ย
superfood อย่างฟักทองและผักโขมที่รวมพลังกันช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและมีใยอาหารสูงแล้วก็มีหลายรสชาติให้เลือกด้วยที่สำคัญขนมตัวนี้เป็น
ฟูด สูง
grain free ช่วยลดอาการแพ้เหมาะมากกับเฟรนชี่อย่างน้อยหนังที่แพ้ไปซะทุกอย่างแล้วนี่อะไรเนี่ย
ปี เอาจระเข้ของเล่นมาแลกขนมครับ
นี่เอาไป
งำจะกินทั้งซองเลยฉันรักนายนะจระเข้น้อย